สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับข่าวสำนักการระบายน้ำจากสถานการณ์ปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาในระดับที่สูงกว่าปีที่ผ่านมาทำให้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรมในเขตจังหวัดกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ประชุมและลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ดังกล่าว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายสัญญา ชินนิมิตร รองปลัดกรุงเทพมหานคร นายอดิศักดิ์ ขันตี ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ ผู้อำนวยการเขตราษฎร์บูรณะ ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำเค็มที่เข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยร่วมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์จากสำนักการระบายน้ำ จากนั้นได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจวัดความเค็มของน้ำในคลองราษฎร์บูรณะ คลองศรีสุราษฎร์ ซอยสุขสวัสดิ์ 30 และคลองบางมด บริเวณท่าน้ำวัดพุทธบูชา พร้อมทั้งพบกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำเค็ม ซึ่งกำลังได้รับความช่วยเหลือบรรเทาปัญหา กรุงเทพมหานครได้มีประกาศแจ้งเตือนไปก่อนหน้านี้ เนื่องจากในปีนี้ได้เกิดปัญหาน้ำเค็มเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาเร็วกว่าปกติ จนค่าความเค็มที่วัดได้สูงกว่าหลายปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง ที่ไม่สามารถนำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาใช้ในการเกษตรและรดน้ำต้นไม้ได้ ซึ่งจากการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ ได้แจ้งว่ากรมชลประทานและการประปานครหลวงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยการระบายน้ำเพิ่มจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เป็นระยะๆตามจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเล เพื่อให้น้ำเค็มได้รับการเจือจางได้มากที่สุด พร้อมทั้งกับผันน้ำส่วนหนึ่งจากแม่น้ำแม่กลองที่มีปริมาณมากเข้ามาช่วยอีกทางหนึ่ง
วันนี้ที่มาลงพื้นที่ทั้งเขตราชบูรณะและเขตทุ่งครุ เพราะมีความกังวลในปัญหาหนึ่งคือปัญหาความเค็มของน้ำนะครับ ปกติ ปัญหานี้จะเกิดขึ้น ในช่วง ปลายมีนาเดือนเมษายนนะครับ แต่ปีนี้มาเร็วมากนะครับ ความเค็มของน้ำพุ่งขึ้นสูงเร็วมากนะครับ ความเค็มของน้ำที่ รับได้พอจะรับได้นะครับ ของความนี้ถ้าวัดที่พระประแดงนะครับ ก็สูงถึง 20 กรัมต่อ ลิตรนะครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์